สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ SOUND FORGE นะครับ ตอนที่ แปด มาแล้วนะครับ เป็นเวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ ได้ห่างหายออกไปจากสารระบบนะครับสำหรับ SOUND FORGE นะครับ ก็วันนี้ก็มาแล้วนะครับตอนที่ แปด นะครับ วันนี้ จะมา แนะนำวิธีการ Pan Expand นะครับ ซึ่งมีอยู่ใน SOUND FORGE นะครับ SOUND FORGE ที่ผมใช้ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันสิบเจ็ด นะครับ ส่วนเพื่อนๆใช้ SOUND FORGE ที่ต่ำกว่านี้ก็ลอง คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับ ก็ Pan Expand คืออะไรนะครับ อธิบายก่อน Pan แน่นอนนะครับก็คือ pan ซ้าย pan ขวา ถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน ที่พูดกันทั่วไปก็คือแยกซ้ายแยกขวานั่นเองนะครับ ในที่นี้ แยกซ้ายก็คือแยกซ้ายเลย หรือแยกขวาเลย หรือ จะให้เขา เลื่อนจากซ้ายไปขวา เลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ เหมือนกับ ที่เรา ได้ยิน ตาม หนังหรือละครเวลารถวิ่งนะครับ จะวิ่งจากซ้ายไปขวา หรือวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ นั่นแหละ เป็นเหตุการณ์ว่า ผมจะมาแนะนำ ตอนนี้ก็คือ Pan Expand นะครับ พร้อมแล้วไปเลยนะครับ ผมก็กด Windows M ไปที่หน้า
Desktop
Desktop นะครับ แล้วก็ไปที่ SOUND FORGE นะครับ
Screen SoundForge Pro สี่เจ็ด
อ่านะครับ SOUND FORGE Pro สิบเจ็ด นะครับ ที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้นะครับ
โม
เข้าไป
SoundForge Pro สี่เจ็ด Suite Instant Action Workspace
อ่ามาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่ได้เข้า SOUND FORGE ก็ pause คลิปผมไว้แล้วก็เข้าแล้วก็ค่อยไป play ก็ได้นะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ผมก็จะไปหาไฟล์สัก ไฟล์หนึ่งมาทำเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ตอนนี้มันฉุกละหุกนะครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะครับ ผมก็จะไปหาไฟล์ สักไฟล์หนึ่ง มาใช้ชั่วคราวก็แล้วกันนะครับ
Open Dialog
ผมก็ Open ไฟล์นะครับ Ctrl O ไปนะครับ
โฟลพีโม ไทยเปิดไทย
ผมจะเอาอันนี้นะครับ
ลองดึง อินดิ
อ่านี่ครับ จะเอาตัวนี้ เขาจะเป็นโมโนใช่ไหมตอนนี้นะครับ ผม Enter ไปก่อน
ซาฟอโล
ทีนี้ เราลองมา pan expand ดูนะครับ วิธีก็คือกด Alternate P นะครับ
ออโต้พินแซชครับ
แล้วก็ ไม่ต้องไปหาอะไรให้มากมายนะครับ กดตัว X เลย X นี่คือ X-ray นะครับ
แพนแซช X แพนรอหนึ่ง mp สาม
นี่ครับ เขาจะบอกว่า pan set x pan ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราเอาเข้ามานะครับ ผมจะเลื่อน
วงเล็บเปิด
ลูกศรขึ้นไปจนสุดก่อนนะครับ แล้วเราลอง ฟังดูนะครับคือกด Alternate P ฟังดู เขาก็จะยังเป็นโมโนอยู่แต่เสียงอาจจะเบานะครับลองเลื่อนมา
ซีคอมเพสเตอร์โอเมซี
อ่าอันนี้สเตอริโอลองฟังดู ก็ยังเป็นโมโนอยู่นะครับลองเลื่อนลูกศรลงมา
ซีเอฟแพนสเตอริโอ
อ่าลองฟังดู อ่าก็ยังโมโนอยู่เลื่อนมา
ซีเอฟทูวงเล็บ
อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงนะครับ นี่ครับ ก็คือจะแพนซ้ายแล้วก็วิ่งมาตรงกลางใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะ วิ่งจาก ซ้ายมาตรงกลางนะครับถ้าเราเลื่อนลูกศรมาอีกล่ะ
ซีเอฟทูวงเล็บเปิดวงเล็บปิดซีเอฟ
left to right นะครับฟังให้ดี นี่ครับฟังอีกครั้งหนึ่ง ก็จะวิ่งจากซ้ายไปขวาเลยนะครับวิ่งจากซ้ายสุดมาขวาสุดเลยนะครับ อันนี้เหมาะสมสำหรับ ใครที่ ทำเสียงรถ นะครับที่ตอนนี้เขาเป็นโมโนอยู่แล้วสมมุติว่า เสียงรถที่ท่านเอามาใช้ประกอบละครหรือประกอบเสียงอะไรต่างๆประกอบสื่อโฆษณาอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเป็นโมโน แล้วก็สามารถทำให้เขา วิ่งจากซ้ายมาขวา แบบนี้ได้นะครับ มีอีกไหมมีนะครับเลื่อนลงมาอีก
ซี ออฟออฟเอ็นเอส record
normal mix นะครับลองฟังดู อันนี้คือ จะแพนซ้าย เลยนะครับ แพนซ้ายเลย อ่าก็คือจะไม่มาขวาอีกแล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถไปทำประโยชน์ได้นะครับเลื่อนลงมาอีก
ซีไรทูเอฟวงเล็บเปิด F N P วง
right to left ฟังให้ดี
ซีซีไรทูเอฟวงเล็บเปิด F N P วงเล็บ
แสดงว่าจาก right to left ก็คือจากน่าจะจากขวาไปซ้ายนะครับ โอ้ อันนี้ก็ไปขวาเลยนะครับมาขวาเลยลองเลื่อนอีก
ซีไรทูเอฟวงเล็บเปิดวงเล็บปิดซี
อ่าอันนี้อันนี้ลองฟังดู นี่ครับ ก็จะวิ่งจากขวาไปซ้าย
ซีไร
นี่ครับ ก็คือน่าจะหมดแล้วนะครับ
ซีไรทูเอฟวงเล็บ
น่าจะหมดแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถามว่ามันทำได้แค่นี้เหรอ มันทำได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้คือเป็น preset ที่เขาปรับแต่งเรียบร้อยแล้วให้เราเลือกเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะปรับแต่งให้ละเอียดกว่านี้ custom หรือกำหนดด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ทำการแท็บ ไป
ดาว F center right สุ
นี่ครับ
output gain วงเล็บเปิด minute หกสิบโน
นี่ครับ ก็ก็สามารถแท็บไปปรับได้นะครับ แต่ผมคงจะขอข้ามในการปรับให้ละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอ escape ออกไปก่อนนะครับ เท่าที่ preset เขาปรับมาให้ผมก็ว่าเขาดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไป custom เองนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่มีความรู้เรื่องเสียงนะครับ และอยากจะทำ Advanced หรืออยากจะไป custom ให้ดีกว่านี้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ หลังจากเราเลื่อนหรือเราอะไรเรียบร้อยแล้ว เลือกเสียงที่ต้องการ เลือก preset ที่ต้องการได้แล้ว เราก็ enter เพื่ออเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เซฟออกมาก็ได้นะครับ หรือจะเอาไป mix กับภาคส่วนอื่นๆนะครับ ที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับ ก็บทนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะพยายามหาบทที่ เก้า มาแนะนำก็แล้วกันนะครับ ถ้าว่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็คืออมันเงียบๆพอดีก็เลยได้โอกาสนะครับ วันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพพบแต่สิ่งดีๆ มีเงินใช้ไร้โรคภัย สวัสดีครับ